สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับมื้อนี้จ่าภูมิครับพา มาเลาะนะครับ หลังจากที่ห่างหายไปโดนครับผม ก็เนื่องด้วยภารกิจต่างๆนะครับก็บ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปนะครับ พี่น้องก็มื้อนี้นะครับ มีโอกาสดีนะครับ พอดีจ่าภูมิสิพา มาตามหาขี้ไก่ครับขี้ไก่โป้ครับพี่น้องก็คือ ขี้ไก่บ้านนะครับ อยากได้ขี้ไก่มาลงสาปลานะครับ เพื่อที่จะให้ปลานะครับ กินเป็นอาหารนะครับ พี่น้อง ตอนนี้ก็ กำลังเพิ่นบอกว่าอยู่บ้านหนองสะพังครับพี่น้อง หนองสะพังทางจะไปขอนแก่นครับ ครับผมออกจากโกสุมพิสัยครับผมเส้นโกสุมท่าพระครับ จ่าภูมิก็เลยสิพามาเบิ่งครับว่า มันอยู่หม่องไหนนะครับ แล้วก็ราคาเท่าไหร่ครับ ผม แล้วก็คุณภาพของขี้ไก่นี่ มันสิ ดี เหมาะที่จะเป็นอาหารปลาบ่ครับ หรือว่าจะเป็นได้แกบหรือว่าจังไดครับ ผม สิพาไปเบิ่งครับผม เส้นทางนะครับ มาผู้ใดสนใจนะครับ อยากได้ขี้ไก่นะครับ ที่แรกผมก็เข้าใจว่าเป็นขี้ไก่บ้านนะครับ แต่บ่แม่นนะครับ เป็นไก่ไข่ครับพี่น้อง แต่ว่าสิเป็นขี้ล้วนนะครับบ่มีแกบผสมครับ ครับ เส้นทางนะครับเพิ่นเลี้ยง ทั้งสองข้างทางครับ ผู้ใดสนใจก็ เข้ามาติดต่อมาสอบถามได้ครับพื้นที่โกสุมขอนแก่นหรือว่าถ้าได้หลายติดต่อ รถ หกล้อรถใหญ่มาเอาได้ครับ โทรสอบถามเพิ่นก่อนได้นะครับ นี่ครับ หนูแดงฟาร์ม เพิ่นเฮ็ดไอ้ฟาร์มเหมือนบ้านเลยบ่ครับ
มีประมาณ40ฟาร์ม
อ๋อ40ฟาร์มเฉพาะบ้านโนนราศีเฮานี่บ่ อ๋อบ้านอื่นเขาเจ้าก็บ่ได้เฮ็ดกัน
ก็มีอยู่มีข้างบนก็บ้านละสองฟาร์ม
บ้านละฟาร์มสองฟาร์มเลี้ยวเข้ามาทางซอยกลางบ้านบ้านหนองสะพังแล้วก็ตรงมาเรื่อยๆเลย
ฟาร์มเมนูแดง
อันนี้คือฟาร์มแม่หนูแดงครับ ผู้ใดสนใจอยากได้ขี้ไก่ครับขี้ไก่สดๆเอาไว้แล้วใส่ ไห่ใส่หน้าก็ได้ <laughs> ใส่ไห่ใส่หน้าก็ได้ใส่บ่อปลาก็ได้ครับนี่ครับเป็นอาหารปลาก็ได้ครับ เป็นขี้ไก่พันธุ์บ่พ่อ
ครับไก่ไก่ไข่
อ๋อ ไก่ไข่นะครับ ผู้ใดสนใจ ขี้ไก่ก็มาเอาได้ มีฝากเบอร์โทรไว้นะพ่อ
08 089
089
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว098
อ๋อ098
149
149
0772
0772 ครับ ขายถุงจักบาทพ่อ
ถุง แล้วแต่มันมีสองราคาครับซุ่มมุนกับบ่มุน
อ๋อซุ่มมุนนี่ขายยังไงครับ
ใส่25กับ30
25กับ30นะครับ ผู้ใดสนใจก็ติดต่อมาเบอร์เพิ่นนั่นแหละครับ พื้นที่โกสุมพื้นที่ขอนแก่นครับ มารับได้ ครับ อันนี้ก็สิเอาไปใส่สาปลาจักเศร้าสอบ
เร็วเด้อเพราะมันสิหมดแล้ว
ครับฝากมาเอาเด้อนี่เพิ่นว่าใกล้สิเบิดแล้วครับผู้ใดสนใจก็ ติดต่อเพิ่นได้ตามเบอร์โทรที่ให้ไว้นะครับถามเพิ่นก็ได้มาฮอดบ้านหนองสะพังก็ถามเพิ่นก็ได้ นะครับ เอาขี้ไก่ไปใส่บ่อปลาครับ ให้เป็นอาหารปลาเนาะอาหารพวกปลากินพืชกิน นะครับ ครับเพิ่นฝากไว้ให้แล้ว <laughs> ครบแล้วครับเนี่ย
เดี๋ยวครับที่หา
หาถุง ครับขี้ไก่ก็สิ เปียกจักหน่อยครับช่วงนี้เพิ่นว่าอีก2มื้อก็สิแห้งผู้ใดสนใจช่วงนี้ก็มาเอาได้เลยครับนี่ สำหรับพี่น้องที่สนใจอยากได้นะครับ ครับขี้ไก่ก็สิประมาณนี้ครับ ครับ ตอนนี้ก็ถือว่ายังเปียกอยู่ บ้านโนนราศีครับ สนใจติดต่อได้ ครับเพิ่นขายสอบละ30 บาทบ่แพงครับ
แถมให้เราสอบหนึ่งก็ดีเราพาเราอะไร
<laughs> นะครับ อันนี้ก็คือฟาร์มนะครับฟาร์ม หนูแดงฟาร์มนะแม่เนาะ นะครับ สนใจติดต่อมาได้ ถ้าจะเป็นสั่งหลายจังซี่
ลดอายุตัดรอยสูงขึ้นเนี่ยลด
อ๋อ ก็ แม่เพิ่นก็สิลดสิแถมให้ได้อยู่ครับ ส่วนหลายเพิ่นซื้อไปนี่เพิ่นก็สิเอาไปใส่บ่อปลาบ่ครับ
แม่นจ้ะเที่ยวละ200
อ๋อ
300มาสั่ง
เพราะผู้ใดบ่อปลาหลายๆเพิ่นก็สิเอาหลายเนาะ
หลายๆ
มันย่างเลยนะครับลูกค้าประจำ
ครับ เฮาไปใส่ผักใส่หญ้าได้บ่
ได้จ้ะมันสิมีไก่น้อยจังใส่ผักใส่หญ้า
ได้กันเนาะ อ๋อ
มันสิมีรุ่นหนึ่ง
ไก่ลงไหม
แม่นบ่
รุ่นอายุไก่เดือนแรก2 เดือนนี่เอง
ถ้าไก่น้อยเฮาไปใส่ผักสิบ่แม่ ถ้าไก่น้อยใส่ผักถ้าไก่รุ่นใหญ่มื้อนี้เฮาก็ใส่ปลาใส่บ่อปลา
ปลา กันไปปั๊บ
2 เดือนแรกให้ผักใส่ผักใส่ให้
อ๋อ
สิแห้งกว่านี้
ครับผมนะครับ
คือเม็ดปุ๋ยนี่ล่ะ
โอเค
โอเคสนใจติดต่อได้บ้านโนนราศี ติดกับบ้านหนองสะพังครับทางที่ไปขอนแก่นครับพี่น้อง ครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับพี่น้องครับสนใจติดต่อฟาร์มหนูแดงฟาร์มได้ครับ ฟาร์มเลี้ยงไก่ไข่ครับ ครับผมสวัสดีครับ